ISUZU สิบล้อหัวลากคันนี้นะคะ สามร้อยสี่สิบห้า แรงม้า ปี หกหนึ่ง ค่ะ สวยๆเลยค่ะพี่ขา สภาพอย่างดีนะคะ เก็บงานมาให้แล้วเรียบร้อย คันนี้เลย ข้างหน้านะคะ แต่งสเกิร์ต ISUZU มาให้ด้วยค่ะ สวยมากนะคะ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับฝนไปเลยนะคะ คันนี้ คันนี้นะคะจะเป็นแบบสิบล้อนะคะ สี่ล้อกระทะเก็บมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ สภาพล้อนะคะ ยังดีๆอยู่เลยค่ะ ถังน้ำมันบรรจุได้ สามร้อยเก้าสิบ ลิตรค่ะ บางคนแน่นๆเต็มๆเลยค่ะ ไม่มีแตกเลย สวยๆเลยค่ะ เก็บงานมาให้แล้ว
ค่ะมาดูภายในรถของเราเลยนะคะ กว้างขวางมากๆเลยค่ะ สะอาดสะอ้านนะคะข้างใน แล้วเรามาดูฟังก์ชันของรถคันนี้กันเลยค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นเกียร์กระปุกเก้าเกียร์นะคะ เป็นคลัตช์แท่งแผ่นเดียวนะคะ ควบคุมแบบไฮดรอลิก แล้วระบบเบรกของคันนี้นะคะ เป็นแบบ full air brake ค่ะพี่ขา พวงมาลัยรถคันนี้นะคะ เป็นลูกปืนหมุนวนรอบตัวนะคะ เลขไมล์ของคันนี้นะคะ อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น เท่านั้นเทียบกับปีแล้วถือว่าน้อยมากค่ะ หนูบอกเลยนะคะว่าถ้าได้คันนี้ไปนะคะ คุ้มมากๆ ราคากับคุณภาพที่ได้ไปนะคะ ถือว่าโอเคมากนะคะ ใช้งานได้นานแน่นอนค่ะคุณพี่ค่ะ
คันนี้นะคะเปิดราคาอยู่ที่ ถ้าคุณพี่คนไหนนะคะสนใจนะคะ ราคาแบบนี้สภาพดีๆ อย่างนี้นะคะ คุณพี่สามารถโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์นี้ค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ มาซื้อหรือมาจองกับเราหน้าร้านนะคะลุ้นรับรางวัลใหญ่หน้างานกับเราไปเลยนะคะ รถบรรทุกมือสองต้อง เค ยู เอ็ม เท่านั้นค่ะ